สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในช่อง Level5 Channel กับเกม GuardianTales กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงตัวละครที่จะเข้ามาในตู้กาชาในสัปดาห์ต่อไปนะครับผมว่าใน Server Gobal ของเราเนี่ยจะมีตัวอะไรบ้าง และตัวละครตัวไหนน่าสนใจบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราก็เข้ามาดูกันเลยละกันนะครับ ตัวละครตัวแรกนะครับก็จะเป็นตัวละครของโซฮีนะฮะนักวิทยาศาสตร์ในชุดว่ายน้ำนั่นเองนะครับตัวละครของโซฮีนั้นจะเป็นตัวละครนักรบไร้ธาตุนะฮะซึ่งจะเป็นตัวละครสาย PVP และเล่น Arena เป็นหลักนะครับเนื่องจากจะมีการโจมตีปกติ ซึ่งจะเป็นการโจมตีตัวละครที่เป็น damage dealer ระยะไกลของอีกฝ่ายก่อนเป็นอันดับแรกนะครับผมซึ่งในคอลอสเซียมในปัจจุบันของ Server เราเนี่ยก็ยังค่อนข้างที่จะใช้กันอยู่บ่อยมากอยู่พอสมควรเลยนะครับ เป็นตัวละครที่มี damage สูงมากๆนะครับแล้วก็มีความสามารถของ passive ตอน 5 ดาว ที่จะทำให้ตัวเองนั้นได้รับ damage น้อยลงนะครับผมยิ่ง HP ต่ำเท่าไหร่ ก็จะได้รับ damage น้อยลงมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะครับ และยังมี skill ปาร์ตี้ที่จะช่วยในเรื่องของการโจมตีระยะใกล้แรงขึ้นอีก 50%นะครับผมเป็นตัวละครหนึ่งตัวเลย ถ้าหากว่าใครที่ต้องการเล่นในเรื่องของคอลอสเซียมนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะ ถัดมาตัวละครที่ 2 นะครับ ตัวละคร Little Android AA72 นะครับอ่ะหรือว่าน้อง AA72 นั่นเองนะครับ ตัวละครตัวนี้จะเป็นตัว Damage Dealer นะครับผมธาตุน้ำนะฮะซึ่งตัวของ AA72 นั้นจะโดดเด่นในการเล่น Arena เป็นอย่างมากนะครับ เนื่องจากมีการโจมตีปกติ 2 รูปแบบนะครับ ทั้งรูปแบบการโจมตีด้วย การยิงปืนระยะใกล้นะครับ แล้วก็การยิงตัวของ Rocket Launcher ในระยะไกลที่สร้าง damage ได้ค่อนข้างแรงนะครับ แล้วมี stack ที่ค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยจะมีความโดดเด่นในเรื่องของการทำ damage ที่สูงมาก พลังป้องกันที่สูงอยู่ประมาณหนึ่ง แล้วก็มี skill อาวุธที่สามารถโซนพื้นที่ให้กับตัวเองได้นะครับผมทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยสามารถสร้าง damage ให้กับอีกฝ่ายได้ค่อนข้างดี และถึกอยู่พอสมควรเลยนะครับ เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างน่ารำคาญนะครับ และยังมี skill ปาร์ตี้ที่เพิ่มในเรื่องของเปอร์เซ็นต์ในการตีติด critical ให้กับทีมด้วยนะครับผมถึง 40%เลยนะครับ เลยเป็นตัวหนึ่งที่คนนั้นมักจะหยิบมาเล่นบ่อยๆ ในการเล่นทีมระยะไกลนะครับ ในช่วง arena rank สูงๆหน่อยนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ ต่อมาตัวละครที่3นะครับผมเป็นตัวละครนักปรุงยาวินหลิงนะครับ ตัวละครของวินหลิงเนี่ยก็จะเป็นตัวนักรบนะครับผมธาตุไฟ ตัวละครตัวนี้เนี่ยหลักๆนั้นจะเน้นในเรื่องของการตีบอสเป็นหลักเลยนะครับผมจาก skill ที่จะช่วย buff เพิ่มความสามารถให้กับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยเยอะมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการ buff ในเรื่องของการเพิ่มพลังโจมตีปกติให้แรงขึ้นนะครับอ่ะ buff ในเรื่องของ damage ธาตุไฟที่เพิ่มมากขึ้น damage critical ที่เพิ่มมากขึ้น และอื่นๆ อีกมากมายเลยที่เกี่ยวข้องในการเพิ่ม damage ให้กับทีมธาตุไฟเป็นหลักเลยนะครับรวมถึง skill ปาร์ตี้ที่จะมีในเรื่องของ damage ไฟเพิ่มขึ้นด้วย 50%นะครับตัวละครตัวนี้นั้นนะครับผมหลักๆเองเนี่ยคนมักจะนำมาเล่นในทีมตีบอสธาตุไฟระยะใกล้เป็นหลักนะครับส่วนคอนเทนต์อื่นๆเนี่ยอาจจะทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับถ้าหากต้องการเปิดตัวละครตัวนี้จริงๆนะครับแนะนำว่าคิดจะทำทีมตีบอสธาตุไฟเมื่อไหร่นะครับค่อยเปิดแล้วกันนะครับผม ถัดมาตัวละครตัวสุดท้ายนะครับผมตัวละครที่4นะฮะตัวของโดเกบิอึนฮานะครับผมตัวของโดเกบิอึนฮานั้นถือว่าเป็นตัวละครที่ผมจัดให้เป็นตัวละครหนึ่งใน top tier meta ในปัจจุบันที่สามารถทำได้หลายอย่างในทุกๆคอนเทนต์และเหมาะสำหรับคนที่เริ่มเล่นใหม่เป็นอย่างมากเลยนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นตัวที่อยู่ top tier meta ก็ตามแต่ก็ไม่ได้โดดเด่นที่สุดในทุกๆโหมดนะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้ยังมีในเรื่องของการเล่น Arena และคอลอสเซียมอยู่ที่ทำได้แต่ไม่ได้ทำได้ดีที่สุดนะครับแต่ในโหมดอื่นๆเนี่ยเขาทำได้ดีได้หมดเลยนะครับผมอ่ะไม่ว่าจะเป็นตัวของการลุยด่านเองก็ตามตีบอสลงลิฟต์อวกาศคามาซอนแม้แต่คอลอสเซียมกับ Arena ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ในปัจจุบันนะครับตัวละครตัวนี้มีความสามารถหลากหลายมากนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ heal ให้กับตัวเองและเพื่อนร่วมทีมการ buff เพิ่มพลังโจมตีการลดพลังโจมตีอีกฝ่ายลดพลังป้องกันอีกฝ่ายนะครับแล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่มี skill ปาร์ตี้ที่เพิ่ม damage ระยะไกลให้กับตัวเองและเพื่อนร่วมทีมถึง 50% นะครับเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ถือว่าการโจมตีปกติค่อนข้างต่อเนื่องว่องไว skill chain อาวุธโจมตีทีเดียวก็ติด chain เลยนะครับถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจที่สุดแล้วในบรรดาตัวละครทั้งหมดหากใครยังไม่มีติด ID ไว้ก็ควรจะมีติดไว้ใน ID ซะหน่อยละกันนะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้ถ้าหากเปิดมาใน ID เมื่อไหร่ได้ใช้งานอย่างแน่นอน 100% นะครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นตู้กาชาการันตีนะครับผมซึ่งตู้กาชาการันตีนี้เนี่ยจะสามารถเปิดได้เฉพาะเพชรที่เราเติมเงินเท่านั้นนะครับโดยใช้เพชรทั้งหมด 2,700 เพชรในการเปิดตัวกล่องกาชาเนี่ยทั้งหมด 10 กล่องด้วยกันแต่ตู้นี้ถึงแม้ว่าจะชื่อว่าการันตีนะครับแต่ก็ไม่ได้แบบว่าจะได้ตัวละครที่เราต้องการนะครับเพราะว่าเราเนี่ยจะการันตีเพียงแค่กล่องขาวให้คุณจากการเปิดเท่านั้นนะครับส่วนตัวละครที่เหลือนั้นจะออกเป็นตัวละครอะไรตรงนี้ก็อยู่ที่ดวงกันอีกทีนึงละกันนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นตู้พิเศษละกันนะครับที่จะมีมาในรอบนี้เนาะ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องของ Level5 เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆได้นะครับยังไงวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคน